โอ้โหเป็นสองโอ้โหมันแตกแล้วเลยคุณผู้ชมโอ้โหเข้าอีกแล้วคูณสามสี่โอ้โหโอ้โหคุณผู้ชมไม่รู้จะพูดยังไงค่ะโทวินสำหรับวันนี้ ห้าพันสามร้อยสิบสอง บาทจ้า เอาละค่ะทุกคนนะคะกลับมาพบกับคุณป้าเซร่ามูนคนดีคนเดิมของทุกท่านอีกแล้วเช่นเคยจ้า วันนี้เจอเจอกันอีกแล้วเนาะเหมือนเดิมจ้าเล่นสล็อตวอลเล็ตสล็อต PG สล็อตแตกง่ายง่ายนะจ๊ะวันนี้เลือกเป็น Lucky Neko เออเป็น feel ยี่นะยี่ปอกญี่ปุ่นนะเดี๋ยวเจอเลยว่ามันจะเลิศแค่ไหนนะจ๊ะวันนี้ทุน สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะจ๊ะฝากไปแล้วมีเศษๆเนาะปนๆกันไปไม่เป็นไรเนื่องจากคุณป้าถอนไปละถอนไปเยอะเหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวซื้อ future buy เลยจ้า bet ยี่สิบซื้อ future buy เลยนะลูกสาว เจบีแคร์ เออมาละ มาต้องมาอีกตัวว้าย เท่าไหร่อ่ะคุณผู้ชมยังไงตาสมาแล้วค่ะเข้าห้าตัวเลยค่ะสิบสองครั้งค่ะเป็นรูปแมวกวักน่ารักเชียร์นะคะคุณผู้ชม อ่าเป็นอะไรที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นนะคะรูปภาพเกี่ยวกับในนี้ก็ซูชอกซูชิใบพอกใบพัดนะคะ เฮ้ สิใครเข้ามานี่ไปเออคูณแปดคุณผู้ชม โอ้โหและคูณสิบจ้ะ เออยังไงคูณสิบสองแล้วล่อพี่สาวตาด โอ้โหได้เยอะจริงว่ะอีดอกว้ายคุณผู้ชมสองหกสี่จ้ะ ไปขยับขยับขยับ big win เซเออหกร้อยเด้อ ก็แซ่หกร้อยไปเลยนะจ๊ะเออ หกร้อยไปเลยนะจ๊ะอ้าวสิบสองครั้งจอดอยู่แค่นี้บอ อ่าได้อีกแล้วตาสิบหก คูณสิบสองเป็นสองห้าหก เนี่ยฮะเอออ่าไปต่อจ้า ว้ายคูณสิบหกคูณสิบแปดพี่สาวไม่ไหวสี่หกแปดไม่ไหวแปดคูณสิบแปดร้อยสี่สิบสี่ เออ ต่อเลยคุณผู้ชมว้าย big win หนึ่งหกหนึ่งสองคุณผู้ชม ต่อเลยยี่สิบแล้วหรอไวบักนะเออ นะคะ total win ค่ะคุณผู้ชม หนึ่งพันห้าร้อยแปด บาทจ้ะ ปังไม่ไหวแล้วอะไรมาไม่ปังอ่ะถามจริง อีกกี่วันจะได้อาจจะไข่แดงไป ไป ซื้ออีกนะคะเออดิฉัน future buy อย่างเดียวจ้ะตอนนี้ เพราะว่า no care no สนจ้า อยู่แล้วพี่สาว no care no สนอยู่แล้วจ้ะ ไปต่อไปต่อพี่สาวไม่ต้องกลัวหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งนะคะเครดิตวันนี้ ไป โอ้โหคูณหกแล้ว นะคะ ตาส ไป คูณหกค่ะคูณแปดค่ะพี่สาวให้ทำไงล่ะให้ทำไงล่ะอ๋อจริง ให้ฉันทำไงล่ะคะเออยังไงพี่สาวมันจะไม่ได้เลยหรือไง มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เลิศ เลิศโอ้โหคูณสามคูณแปดเหรอ ว้าย สี่ร้อยสิบหกบาทเลยอ่ะคุณผู้ชมนะคะสตาร์กระแสะไปค่ะกระแสะไปที่ big win ห้าร้อยสี่บาทจ้า เออ ยังยั่วอยู่ถือว่ายังยั่วปังนะคะอ๋อคูณสิบแล้วอีดอก อ่ะคูณสิบ นะคะ ต่อเลย นะคะต่อเลยพี่สาว ตาสตาสตา คือแซ่เออคือแซ่เออคือแซ่เออมาเลย เออยังไงโอ้โหดอกนี้คูณสิบแปดค่ะคูณสิบแปดค่ะดอกนี้ โอเค โอเค เออต่อเนื่องเวอร์ว้ายต่อเนื่องเวอร์พี่สาว โอเค big win ค่ะคุณผู้ชมสี่ร้อยหกสิบแปดบาทเด้อ ปักดวงใจให้ปองมา total win เท่าไหร่ ตา หนึ่งพันห้าร้อยสิบหกบาทพี่สาว ไป future buy อีกแล้วค่ะพันห้าค่ะไม่แคร์ <laughs> ไม่ค่อยแคร์นะคะวันนี้ เพื่อความบันเทิงค่ะ นะคะความ entertain เนี่ยอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะจ๊ะเออไป สามอันก็สิบครั้งจ้ะ ไปได้ตัว scatter สามครั้ง ไปเลย คูณสองเองเหรออ่ะคูณสี่มาแล้ว ตาส อ่าคูณหกคูณแปดเวอร์ ตาดมาแล้วสิบสองคูณแปดเก้าสิบหกและต่อเนื่องไหมคูณสิบพี่สาวได้ตัวแมวทองมานะคะ เออแมวนางกวักให้มาอีกหนึ่งนะคะ นางกวักให้มาอีกเป็นสิบสี่จ้ะ โอ้โหดอกนี้จ้ะเออ สุดใจเหมือนกันนะดอกเมื่อกี้ โอ้ยังไง ปังนะพี่สาวว้ายคูณสองคูณสองโอ้โหตายแล้วดอกต่อไปตายแน่ ถ้าไม่ได้กัดลิ้นตายแน่ว้ายสุดท้ายแล้วนะถ้าไม่ได้โดนตบนะคูณยี่สิบแปดเลยนะ ว้ายและสุดท้ายคูณสามสิบค่ะ โอ้ยหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบบวกอีกสามสิบ และ ตายตายตาย คูณสามสิบเป็นสามสองเป็นแปดร้อยสามสองเป็นไรคุณผู้ชมลุ้นอีกตัวขอให้มาขอให้มาโอ้ยไม่มาไม่เป็นไรคูณเจสามสอง ขออีกตัว ขออีกตัวขออีกตัวอ้าวมาแล้วมาแล้วโอ้ คุณผู้ชมมาแล้วมาแล้ว มาแล้วโอ้โหฟรีอีกสิบพี่สาวฟรีอีกสิบไปเลยดอกนี้ และ super mega win ค่ะ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด บาทแล้ว หรือสามสิบอะมองไม่ทันอะไวมาก นะจ๊ะ เออ มา ฉันคูณมาอีกโอ้โหคูณสี่สิบแล้วว่ะคุณผู้ชม เจาะขายเฮแดงมา ไป ต่อเนื่อง คือแซกคือแซกคือแซก เออคือยะปะคือยะปะคือยะปะเออคูณสี่สี่เวอร์พี่สาวตามมา ตาสี่แปดต้องแล้วไหมต้องคูณแล้วไหม ต้องได้แล้วไหม เออเอาคูณห้าสอง ไม่เป็นไรค่ะ total win อยู่ที่ สามพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนะจ๊ะอ้าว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 สู้กันต่อตอนนี้เครดิตฉันขึ้นมา ห้าพันสองร้อย ลงทุนไป สองพัน กว่าก็ถือว่าโอเคอยู่นะบวกมา พัน สองพัน นะคะ เพิ่ม bet เปลี่ยนเป็นสี่สิบค่ะ future buy สามพัน ก็ไม่แคร์จ้ะซื้อเลย อยากได้แบบเมื่อกี้ที่มันคูณเยอะๆคูณสี่สองอะไรแบบนี้มันปังนะพี่สาวฉันบอกไว้เลยนะฮะ อ่ะมาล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 ะสักอีกตัวได้ไหม scatter อีกตัวได้ไหมได้หรือไม่พี่สาว เออสตาร์ทไปเลยสิคะสิบครั้งนะจ๊ะไปแล้วหนึ่ง อ่ะคูณสอง มา คูณอีก ตาดหกตาดสี่แปดนะจ๊ะ มา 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 เออคุณผู้ชม มาเลยมาเลยอย่าจัดจ้านอย่าจัดจ้านนะคะอย่าจัดจ้านจุกจิกจัดแจงนะคะ เออแปดคูณสิบสองว้ายคูณสิบสองคุณผู้ชม นะคะสามครั้งสุดท้ายจ้าไป ตาดและแล้วกูได้คูณสิบสองแล้วค่ะ อีกไหม ได้มาเป็นสิบสี่จากคูณสิบสี่ตอนนี้ต้องเข้าแล้วนะ ตาสไม่ได้เอาได้ตัวคูณมาเป็นสิบหกจ้า และอีกครั้งท้ายตาสิบแปด โอเคคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ total win สามร้อยสามสิบหกบาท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 นะฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณผู้ชมอ่ะ อีกรอบไหมเงินไม่พอละเกรง ก็ซื้อไปสิคะซื้อไปแล้วค่ะอีดอกปากบอกเงินไม่พอนะแต่มือกดไม่ไหวนะจ๊ะ สุดท้ายแล้วคุณผู้ชม นะคะวัดกันเลยหน้างานเดี๋ยวเจอเลยใครของแรงเดี๋ยวเจอเลยคูณสองไปจัดไปคูณสี่จัดไป นะฮะ อ่ะมาคูณสี่ และ ได้มาอีกสองเป็นคูณหกจ้ะ เออคูณหกเออคูณแปด ก็แซกก็แซกก็แซกโอ้โหดอกนี้โดนเต็มพันเจ็ดร้อยยี่สิบบาท ปังถือว่าปังค่ะ ถือว่าปังนะคะดอกนี้ว้ายซูชิมาให้ดิฉันแปดสิบบาทจ้ะและคุณโอ้โหคุณเข้าไปเลย คุณเข้าไปเลยพี่สาว โอ้โหดอกนี้ก็ big win mega win เลยค่ะเก้าร้อยยี่สิบแปดบาทจ้าเออ ถือว่าเลิศอยู่นะถือว่าปังอยู่นะเออ มา เออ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 เวอร์อีดอก เมื่อกี้มันเท่าไหร่อ่ะ โอ้ยทำไมมันได้ตัวคูณเยอะจังแต่ไม่ค่อยได้ตัวเข้าเลยเนาะคุณผู้ชมนะตัวคูณมาอย่างเดียวเลยสามสิบขอเหอะได้ไหม ไม่เข้าขอสุดท้ายไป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  เลิศโอเคสามสองโอ้โห จัดเต็มโอ้โหดอกนี้เต็มเต็มค่ะคุณผู้ชมสามร้อยแปดสิบสี่บาทและสุดท้ายสี่บาทคูณสามสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทและยี่สิบสี่คูณสามสองเป็นเจ็ดหกแปดโอ้โหและโอ้โหเป็นสองโอ้โหมันแตกแล้วเลยคุณผู้ชมโอ้โหเข้าอีกแล้วคูณสามสี่โอ้โหโอ้โหคุณผู้ชมไม่รู้จะพูดยังไงค่ะเพราะมันเข้าของจริง big win ตามมาจ้า รัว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 เลยนะคะรัวๆเลยโอ้โห สี่พันสามร้อยสิบสอง บาท super mega win ค่ะ และ total win สำหรับวันนี้ ห้าพันสามร้อยสิบสอง บาทจ้า เออตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเดินทางมาที่ หกพันสามร้อย บาทลงทุนไปประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ป่ะวันนี้ก็บวกประมาณ สามพัน แล้วก็พอแล้วดีกว่าเนาะสำหรับวันนี้นะจ๊ะต้องฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ พี จี Slot Wallet Slot แตกง่ายจ้ะและก็เกมนี้ค่ะ Lucky neko นะคะคุณผู้ชมเข้าไปเล่นกันได้นะจ๊ะตามลิงก์ด้านล่างได้เลยจ้าถ้าใครอยากสนใจเล่นเนาะก็ โอเค วันนี้ลาไปแล้วจ้าบวกสามพันบ๊ายบายจ้าแล้วพบเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ